ปอมเป็นไงมั่งเดินทางมาจากกรุงเทพ
ก็ไม่ได้ยากลำบากครับถือว่าการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายอยู่ ถ้าโดยภาพรวมเพราะว่ามีถนนตัดผ่าน ครับ
จากที่เมื่อก่อนเราอยู่กรุงเทพพูดคุยกันว่า มีการสร้างสวนทุเรียนซึ่งพอบอมก็อาจจะได้ดูในคลิปวิดีโอหรืออะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับเคยได้ดูอยู่มีโอกาสได้ดูอยู่
วัน นี้ได้มาเห็นของจริง
ก็รู้สึกว่าว้าวนะครับ
ว้าว
ว้าวกว่าที่เห็นในรูปเพราะว่า ก็อย่างที่บอกถ้าอะไรนะไม่สัมผัสด้วยตัวเองก็ ไม่รู้สึก <laughs> แต่เห็นแล้วรู้สึกโอเคกว่าในรูปดูแล้ว
ใช่
มีความอุดมสมบูรณ์
ตอนนั้นที่เราคุยกันที่กรุงเทพอะความคิดว่าความเป็นไปได้มันจะมีมากน้อยขนาดไหนแบบหมายถึงความรู้สึกส่วนตัวนะ
ครับ
ในความคิดที่เราไม่ได้เป็นนักเกษตร
อ่าครับ
อะไรอย่างนี้คิดว่าเอ๊ะมาปลูกทุเรียนในพื้นที่ที่เป็นนาเนี่ยมัน มีใครก็ทำกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเคยคิดไหม
ไม่เคยคิดครับแต่ผมว่าโดยความรู้ความสามารถนะครับของบุคลากร ที่ดูแลอยู่เนี่ยก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้แล้วก็ได้รับข้อมูลคือศึกษามาบ้างพอมีความรู้จากทางพี่ๆบ้างที่ว่าเป็นความท้าทายในรูปแบบใหม่
อ๋อ อืม อ่า
ที่เราให้ฟังว่ามันเป็น อะไรนะโอกาสที่จะสามารถ พลิกขึ้นมาได้ นะครับ
ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ย ทางทีมงานเนี่ย ได้ความมั่นใจได้ความรู้มาก็คือจากท่านดร.กร สุขเกษมนั่นแหละเพราะว่าท่านได้ก่อนที่จะให้ทีมงานมาลงมือในการที่จะ
ครับ
เขาเรียกว่าไงการที่จะลงมาทำนี้ซึ่งต้องใช้ทุนมหาศาลนะไม่ใช่ทุนน้อย
อ่าใช่ครับ
มาทำแบบไม่มีพื้นฐานไม่มีโน้ตฮาวเลยมันไม่ได้
ไม่ได้
นอกจากท่านจะมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์ทางด้านปฐพีวิทยาแล้วเนี่ยท่านก็ต้องศึกษาภูมิประเทศจริงๆ
อ่าครับ
แล้วก็ ดูความเป็นไปได้ว่ามันเป็นไปได้ขนาดไหน แล้วก็ท่านก็ คิดวิเคราะห์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัสดุปลูกอย่างที่ปองก็เห็นนะว่าถึงแม้จะเป็นดินเหนียวแต่ว่าเรามีอย่างอื่นไป
ใช่ครับ
mix ช่วยแล้วก็มีหลักๆคือการใช้
ใช่
RD2551 ดูแลตลอด ที่เราถ่ายทำเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะเห็นนะว่ามีโดรนบินนั่นแหละคือ RD2551
ก็ต้องชมผลิตภัณฑ์นะครับที่
มีส่วนมาก
ผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่ สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้
ใช่ใช่ปอม
ตอนนี้ต้องชมผลิตภัณฑ์
เนี่ยปอมดูเนี่ยอย่างเนี้ย ปอมเชื่อว่าเป็นสารปลอดภัยแน่นอนเห็นด้วยตาเพราะอะไร
ครับ ใช่ครับ ใบ
ใบที่ถูกกัดกินจากแมลง
ครับ
เพราะฉะนั้นที่นี่เขาก็ยืนยันได้ว่าไม่ใช้สารฆ่าแมลงเลย
ใช่
แต่บางคนบอกโอ้โห แล้วจะไปยังไงจะรอดเหรอแมลงไม่ ที่เห็นอยู่เนี่ย ใบที่ออกมานั้นคือใบชุดใหม่แล้ว ชุดเก่าเนี่ยโดนกินไปหมดแล้วแต่ทำไม
อืมครับ ครับ
ด็อกเตอร์ถึงบอกกับพวกเราว่าไม่เป็นไร สู้ได้ดร.พูดอย่างใจเย็นสบายๆสู้ได้ขอให้ดูแลตามที่ ทำระบบกันไว้นะฝนตกมาทำยังไง
ครับ
ฝนแรงทำยังไง ดูแลแบบไหนที่เห็นในเนี่ยท่อน้ำหยดเนี่ย ไม่มีใครเขาทำทุเรียนแบบท่อน้ำหยดนะปอม
อื
มีที่เราที่แรกทำทุเรียนแบบน้ำหยดแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะแผ่นเป็นสปริงเกอร์กันนะ
มครับ ครับอืม
แต่ท่าน Dr.Gonบอกว่าระยะเนี้ยพอแล้วดูแลแล้วที่ทำแบบนี้ก็คือเราใส่ RD2551 ถ้าปอมมองเห็นตรงนู้นเห็นไหมมันจะมีอาคารอเนกประสงค์อยู่ข้างบนจะมีแท้งน้ำน้ำตรงนั้นแหละจะเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงทั้งหมดนี้แล้วก็จะมีการใส่
อ่าเห็นครับ ครับ
RD2551 เข้าไปที่นู่น
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้ว RD2551 ก็จะอยู่ในทั้งหมดเลยในนี้
ครับ
ในส่วนของการให้ที่ตรงพื้นดินแล้วก็โคนต้น
พื้นดิน ครับอืม
ส่วนโดรนที่พ่นเนี่ยก็ถึงพื้นดินพื้นน้ำเหมือนกันแต่ก็จะดูแลอีกทีหนึ่งข้างบน
อีกทีหนึ่งก็คือวิธีดูแลมีหลายรูปแบบว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทุเรียนอ่อนไหวมากหลายๆคนที่เขาปลูกทุเรียนในดินเหนียวเนี่ยเขาล้มเลิกล้มเหลว ท้อกันไปเยอะ
โอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างยาก
ไม่มีเลย ที่นี่นอกจากจะทำให้เห็นแล้วจะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ คนที่อยากปลูกทุเรียนบนที่นาของตัวเองเนี่ยแถวๆนี้เขาก็มีที่เป็นของตัวเองเป็นที่นาทั้งหมดแต่เขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ในการทำเขาก็เลยไม่กล้าทำก็ทำตามต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษคือปลูกข้าวนั่นเอง
ใช่
เมื่อสักครู่นี้ปอมก็เห็นว่า
ครับ
มันมีพืชหลักพืชรองในนี้มันมีทั้งต้นกล้วยมีทั้งแตงโมได้เห็นผลแตงโมแล้ว
ครับ ได้เห็นหมดแตงโมแล้วครับ
ก็เนี่ยก็คือ ทำให้เห็นว่า RD2551 เนี่ยมีผลกับทุกพืชจริง
อ่าใช่ครับต้อง
กระทั่งข้าวที่เห็นอยู่ในนาที่เหมือนหญ้าตอนนี้ไม่ได้ปลูกนะ
ขึ้นเองใช่ไหมครับ
มันมาจากการเราใช้ RD2551 เนี่ยเขาก็ได้อานิสงส์กัน
อ่า เร่งผลิตผลไป
ใช่จะมองดูจากข้างๆเนี่ยเขาจะไม่มีเนี่ยขนาดว่าไม่ได้ดูแลมีรวงข้าวแล้วเห็นไหม
ครับ
ไม่ได้ดูแลเลย
นี่ขนาดไม่ดูแล
ใช่เพราะเราไม่ได้เน้นจะเอาข้าวแต่เพียงแค่ได้อานิสงส์จาก
ครับ
RD251 จากโดรนที่พ่นลงไปเท่านั้นเอง
อืม
เนี่ยก็คือเป็นภาพที
มันอยู่ที่วิธีการที่วางแผนไว้
่ ใช่ ใช่ ปอมคิดในใจไหมก่อนนะในมาที่ว่าจะมาดูสวนมันจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันขึ้นจินตนาการในใจยังไง
อืม ก็ยังไม่ถึงกับจินตนาการนะครับเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านพืชแล้วก็สวนเนาะเพิ่งจะมีความรู้บ้างกับหลังจากที่มาได้ดูจากพวกพี่ๆแล้วก็ทางด็อกเตอร์เนี่ย นะครับว่า มาว่าสวนเป็นแบบนี้ไร่เป็นแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ถึงกับจินตนาการไว้แต่ว่าพอมาเห็นด้วยตัวเองก็รู้สึกว่า มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเพราะของผมก็ถือได้ว่าเป็นคนเมือง <laughs> นะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เมืองเป็นหลักเพราะฉะนั้นพอออกมาอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าก็ว้าวส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นไม่เหมือนในที่คิดไว้ซะทีเดียว
ครับ
นะครับ
เนี่ยครับ
พอมาเห็นแล้วรู้สึกโอเคกว่า
ที่พูดคุยกันอยู่นี่นะครับ คือจริงๆแล้วปอมนี่คือเป็นทนายนะครับ แต่ว่ามา เขาเรียกว่าอยู่ในบริษัทด้วยกัน
ครับ
อยู่ในมูลที่ด้วยเดียวกันทำงานอยู่ร่วมกันแต่หลักๆคือเป็นทนายเพราะฉะนั้นแล้วที่ปอมบอกว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้นี่คืออาชีพเป็นทนาย
ครับ
ได้มา คือได้รับการเชิญชวนหลายรอบแล้วครั้งนี้มีโอกาสได้มาดู อีกที่หนึ่งน่าเสียดายหน่อยเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยเข้าไม่ได้
วันนี้เราก็เลยไม่ได้ไปดูใช่ไหมครับ
น่าจะเข้ายากเข้าไม่ได้เพราะว่ามันอย่างที่เห็นว่าตอนนี้เขาทางรู้ส่งมาว่าทางค่อนข้างมีปัญหา
ครับ อืม
ที่นู่นจะพื้นที่เยอะกว่านี่คือ47
จังหวะผม
48ไร่นะ2 เท่ากว่าของที่นี่ เมื่อกี้นี้กล้องที่น้องซีแพนไปให้เห็นเนี่ยก็คือพื้นที่21ไร่
ถือว่าใหญ่มากอยู่นะถ้าแค่นี้
แล้วก็ใช่แล้วก็มีหลุมทุเรียนที่เห็นเนี่ยโคกทุเรียนเนี่ยโดยประมาณ1,000กับอีก4หลุมโดยประมาณนะครับ ก็ ไม่ได้ทำเล็กๆเล่นๆละก็คือ
ถือว่าใหญ่อยู่แต่ใหญ่เลยแหละไม่ใหญ่อยู่ใหญ่เลยแหละครับ
ใช่ แล้วก็ทำ หวังผลให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเห็นว่าสามารถทำได้
ครับ
แต่ถามว่าจะยากกว่าดินชนิดอื่นสักหน่อยแต่ถามว่าทำได้
ยากกว่าแน่นอนยากกว่าแน่นอน
ยากกว่าแต่ทำได้ครับ เพราะท่าน Dr.Gon มีความมั่นใจมากทำได้แน่นอน ก็ พูดคุยกันกับผมก็คือปอมนะครับเป็น เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะครับของท่าน Dr.Gon Sukkasem วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมกันก็เลยเดินพาชมสวนกัน นี่บรรยากาศเหมือนฝนจะมาแล้วนะปอมนะ
ใช่ครับช่วงนี้มรสุมเข้าตกทั้งวันแน่นอน
เดี๋ยว ใช่ งั้นเดี๋ยวเราเดินไปที่รถดีกว่าเดี๋ยวจะเผื่อฝนมาจะได้ทัน
ครับ
นะโอเคครับผม บ้างท้ายๆนู้นก็จะเป็น
และส่วนมากที่พวกนี้ตอนเนี้ยมันขึ้นมาเนี่ยเราเอาไปจำหน่ายพี่หรือ
ใช่มีคนมาสั่ง
เหรอ
มารับที่นี่ก็มี ไม่ได้เอาไปวางขายตลาดเลยนะ
อ๋อ
คือคนเขากินแล้วมันติดใจแล้ว
อ่ะแล้ว อันนี้เราติดต่อเขาหรือเขารู้ว่าเราแบบ
เริ่มแรกเนี่ยจะมีการโปรโมชั่นแถวๆนี้แบบว่าให้ชิมอะไรกันไง เขาบอกว่าฝรั่งรสชาติดี
อ่า
เป็นไงครับปอมพาเดินเที่ยวสวนฝรั่งเล็กๆแต่ก็มีคุณภาพเป็นไงบ้าง
โอเคครับการจากที่เห็นครั้งแรกเราเพิ่งเคยเห็นสวนฝรั่งในสภาพแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้ค่อนข้าง แปลกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์เลยว่าไม่น่าเชื่อว่าผลผลิตของฝรั่งเนี่ยจะขึ้นได้ หนาตามากขนาดนี้
ที่ว่าเซอร์ไพรส์นี่คืออยู่ที่ตะกร้าตัวเองเดินมานะ
ใช่ใช่ด้วยด้วยด้วยครับเซอร์ไพรส์ในตะกร้านี้ด้วยว่าถึงได้มา
อันนี้คือนี่อันนี้คือจะเอาไปแบ่งพี่น้องญาติพี่ฝูงที่กรุงเทพชิม
ใช่ครับอันนี้ ใช่ครับที่เก็บได้แล้วก็เมื่อกี้ก็แอบใส่รถ
ไปแล้วไป
ไปหน่อยสองถุงแล้วแต่ไม่รู้มีใครรู้หรือเปล่า
นะ คือที่เห็นมันยังมีให้เก็บอีกเยอะแต่ว่าปอมบอกว่าเอาแบ่งคนอื่นมั่ง
ใช่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับพี่แค่นี้ก็ทานไม่หมดละ
ปอมที่ว่าไม่น่าเชื่อคืออะไรเห็นต้นเขาแค่นี้ไม่น่าเชื่อจะมีผลแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ในจินตนาการรูปแบบนี้มันน่าจะต้นใหญ่ๆ
ใช่โดยปกติเท่าที่เคยเห็นในพวกสารคดีหรือคลิปบางรายการเนี่ยต้นฝรั่งมันจะออกสูงกว่านี่ใหญ่กว่านี่ประมาณขนาดเท่าคน
อะไรอย่างเงี้ย
จากพื้นดินปกติเนาะ
อ่า อืม
มันก็จะมีลูกแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่นี่เท่าที่ลองสำรวจแล้วก็พบเห็นเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ อยู่แล้วก็จากที่เห็น ปะปลายในสายตาเนี่ยห่อลูกไว้หมดแล้วด้วย นะครับ
เชื่อไหมว่าต้นขนาดเนี้ยได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วไป4 จะ 5รุ่นแล้วเนี่ย
โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น
คือสี่ห้ารุ่นนี่คือหมายถึงแบบเป็นเชิงพาณิชย์เลยนะ
เพิ่งครั้งแรกนะเนี่ย อ่าครับ
จริงๆที่ท่านดรกรทำที่เนี่ยไม่ได้เน้นว่าจะต้องขนาดนี้คือจะทำเป็นแบบ
อืม
ทดสอบสาร RD2551 ว่า ฝรั่งเนี่ยกับดินเหนียวหรือดินนาเนี่ยรอบข้างจะเป็นนานะคืออดีตเป็นนา
ครับ
ว่า จะสามารถสร้างให้เขามีคุณภาพได้ไหมไม่ว่าจะเป็นขนาด ในเรื่องของรสชาติอีก เนี่ยมันก็
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาได้ว่าจะขึ้นได้
ที่เคยเล่าให้ปอมฟังว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาต้นยังสุกประมาณสักฟุตกว่าๆเนี่ยที่นี่น้ำท่วม
อ๋อครับ
น้ำท่วมท่วมมิดต้นเลย แล้วก็มีการดูแลโดยการใช้ RD2551
อืม
ใส่น้ำกับแล้วก็ใช้โดรนบินเพื่อทำให้น้ำเนี่ยไม่เสียไม่เน่าแล้วก็ช่วยทำให้ต้นเขาเนี่ยสามารถมีอายุได้ถึงทุกวันนี้ไม่มีการซ่อมเลยนะไม่ตายนะ
อืมไม่ตายเลย
ใช่ นี่
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาได้
แค่เอาเขาไม่ตายนี่ก็ถือว่าดีแล้วแต่นอกจากไม่ตายแต่อย่างที่ปอมเห็นอะผลผลิต
ใช่ลักษณะของดินมันไม่น่าจะเอื้ออำนวยได้ขนาดเนี้ย
ก็นี่แหละเพราะว่าก็อย่างที่ปอมรู้ว่าท่านทศกรจะทำอะไรนี่มีการวิเคราะห์ละว่ามี
ครับ วางแผนแล้วก็เก็บตัวไว้ก่อน
ว่าเป็นไปได้ขนาดไหน
ครับ
แล้วก็ มีวิธีการที่แตกต่างจากดินชนิดอื่นยังไงในการจะดูแลแต่ทั้งหมดหลักๆคือ
อืม
RD2551 อย่างเดียวนะ
ครับอืม
ไม่มีอย่างอื่น จะสังเกตว่า รอบๆโคนต้นจะไม่มีเขาเรียกมูลสัตว์อะไรทั้งนั้นไม่มี
อ่าไม่มีใส
เคมีเม็ดเม็ดก็ไม่มี
อืมครับ
อ่า ก็จะมี RD251 และอาจจะมีแกลบ
แกลบ ถ้าเห็น
เรียกว่าแกลบดิบอะนะคือโรยโรยเอาไว้แบบเพื่อที่จะแบบยังไงเดีย
อ๋อนี่แกลบดิบ
กรณีถ้าเกิดว่า ซับน้ำที่จะมาอย่างฝนที่จะมากระแทกให้หน้าดินหายไปเยอะอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่วยในเรื่องของ
ครับ อืมครับ
ดินเหนียวมันก็จะมีความแน่นนะแกลบเนี่ยไปช่วยให้มีความช่องว่างในดินทำให้รากเขา
อืม อืมครับ
ไม่เขาเรียกว่าไม่ลำบากในการหากินแล้วก็มีออกซิเจนอยู่ในนั้นโดย RD251 เข้าไปทำให้จุลินทรีย์เกิดเยอะขึ้นแล้วก็มีออกซิเจนมากขึ้นในนั้นด้วย
อ๋อวิธีการนี้นี่เอง
ใช่ อืม เดินเดินไปดูข้างหน้านี้
ครับ อ่าครับพี่นำผมเลย
นี่คือ พี่อยากจะให้ปอมเนี่ยได้ชิมรสชาตินี้จริงๆว่ากับฝรั่งที่ปอมเคยกินมาทานมาเนี่ยมันแตกต่างกันในเรื่องของรสชาติไหมความกรอบ กรอบนะไม่ใช่แข็งนะเขาจะออกกรอบนุ่มๆแต่ไม่ใช่ออกเละนะ
ครับ ครับ
มัน เนี่ยอย่างนี้เขาห่อเอาไว้เนี่ยก็คือ ยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแต่ต้องเตรียมห่อละ
อันนี้ต้องอีกหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยที่มีที่ห่อไว้นี่คือเป็นผลที่เล็งไว้แล้วว่าจะเก็บเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลผลิตในอนาคตที่มีคุณภาพ
อ๋อครับ
เพราะว่าตอนที่แรกที่ยังไม่ห่อเนี่ยอย่างขึ้นมาเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คือจะดูก่อนว่ามันมากน้อยขนาดไหนและอะไรสมบูรณ์สุด ดูเทียบจากกิ่งที่เลี้ยงด้วยว่ากิ่งเขามีศักยภาพมีความสามารถในการจะเลี้ยงลูกได้
อื
กี่ลูก
มครับ
บางกิ่งก็ใหญ่พอแล้วก็สองลูกได้ อะไรอย่างเนี้ยเพื่อที่เราต้องการให้ออกมามีคุณภาพที่ดีไม่ใช่ว่า
อ๋อ คือเน้นที่ผลผลิต
ได้ลูกเต็มไปหมดแต่ว่าเล็กๆจะไม่เร้าใจกับการที่เอ้ยมีผลผลิตอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า ครับเราเน้นที่ผลผลิตอืม
อ่ะอย่างที่เห็นเนี่ยที่เห็นนะโอ้โหดูสิเนี่ย
นี่ผมแบ่งขึ้นรถไปหน่อยแล้วเนี่ย
เนี่ย ลืมบอกว่ามีสองสายพันธุ์อย่างอันนี้ที่เห็นนี่เขาเรียกว่าพันธุ์สุยมี่
อ่า
สุยมี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้ส่วนแบบนี้ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ากิมจู
กิมจูอ่าครับ
เนี่ย คือ ใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียวไม่มีสารอื่นเจือปนเลยนะครับในนี้ไม่มียาฆ่าแมลงด้วยปอมจะสังเกตเนี่ยมีใบมีการถูกทำลายและที่สำคัญคือมีมดอะไรอยู่ตามต้นถ้ามียาฆ่าแมลงนี่จะไม่มีพวกนี้เลย
อ่าใช่ครับ ปกติ อืมจะไม่มีอ่า
ใช่ใช่นี่ก็คือเป็นธรรมชาติสุดๆเพราะฉะนั้น ปอมหรือว่าเอาไปให้ญาติเพื่อนพี่น้องที่อยู่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
ให้ความมั่นใจเขาได้เลย ว่าผ่าน RD2551 แล้วเนี่ยสามารถเนี่ยล้างน้ำเปล่าคืออาจจะมีแบบฝุ่นบ้างอะไรบ้างก็ล้างน้ำเปล่าธรรมดาไม่ต้องล้างน้ำยาล้างผักอะไรเลย
ฝุ่นบ้าง ครับ
แล้วก็สามารถที่จะทานกินกันได้เลยนะครับ
เป็น ผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือ
ใช่ใช่เป็นงานวิจัยเป็นงานวิจัยที่เอามาใช้จริง
ครับ
เป็นงานวิจัยของท่านดร.กร สุขเกษมนะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าเกษตรกรที่เขาได้ใช้ไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องพูดกับเขาเยอะละเพราะคนเราเนี่ยพอเขาได้สัมผัสกับตัวเองเหมือนอย่างที่ปอมบอกอ่ะ
อ่าลองกับตัวเองจะรู้
ใช่มันมั่นใจโดยที่เราไม่ต้องไปใช้สื่อโฆษณาอะไร
ครับ
แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ เขาสามารถที่บอกต่อญาติพี่น้องเขาได้
ใช่ต้องลองก่อนถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงและสามารถพูดได้ด้วยตัวเอง
ใช่
ว่าคุณภาพดีหรือไม่อย่างไร
กับบรรยากาศที่ปอมอยู่ที่ทำงานกรุงเทพกับที่นี่มันคนละแบบนะ
คนละเรื่อง <chuckles> คนละเรื่องกันเลย
จริงๆก็อยากจะพาปอมไปเดินดูข้างในอีกลึกๆแต่พอดีมีฝนจะมาแล้วก็
ครับ ไว้โอกาสหน้า
ก็เดี๋ยวเราไว้โอกาสหน้า
ได้ครับผม
เดี๋ยว ปอมจะขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็จะพาปอมเดินไปที่สวนแห่งที่สองสวนที่นั่นจะสวยงามมาก
ได้ครับ
แต่ที่นั่นจะเน้นพืชหลักทุเรียนเป็นตัวหลัก
หลัก อ๋ออ่า
แล้วก็จะมีกล้วยไข่แล้วก็จะมีแตงโม
ครับ ครับ ก็คง
แล้วก็มีอีก ยางพารา
เอามียางพาราด้วย
มีต้นสัก
อ่า
ซึ่งแบบ ของท่าน Dr.Gonสวนจะแตกต่างจากที่อื่นคือใบหนาเขียวเข้มน้ำยางออกเร็วเยอะคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวภาพปอมไปดูเดี๋ยวพูดตอนนี้มันไม่เห็นภาพ
ครับ เอาไว้รอบหน้า
ได้ งั้นเราตอนนี้ปอมอยู่ในช่องท่าน
น่าจะได้
Dr.Gon Sukkasem มานี่นะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนอกจากทักทายแล้วเดี๋ยวเราต้องลาแล้ว
<laughs> ได้ครับ
ค่ะ
ไว้มีโอกาสหน้านะครับได้ติดตามใหม่
ได้ ครับตอนนี้เราสองคนนะครับผมแล้วก็ปอมก็มา วันนี้เรียกว่ามาพาเดินเล่นชิลๆสบายๆแล้วก็เก็บผลผลิตไปทานแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะให้ปอมเนี่ยมาบอกกล่าวว่าที่เขาชิมไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
โอกาสหน้าพบกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คืออ่านไม่เหมาะผมแยกความจริง
จากที่เห็นในภาพ ที่ซีเขากำลัง ซูมให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย นี่คือ ฝรั่งนะครับในสวนคุณกมลทิพย์ ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่น้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผลผลิตที่ออกมาได้แบบนี้เนี่ย ไม่มีการใช้สารตัวอื่นนะครับที่ผมจะมายืนยันเนี่ยก็คือ RD2551 เพียงอย่างเดียว เป็นสารที่ไม่มี อันตรายนะครับ กับสิ่งมีชีวิต จะสังเกตจากใบของต้นฝรั่ง มีการถูกทำลาย แต่ไม่มีปัญหาหรือไม่มีผลกระทบกับการที่เขาจะสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพได้อย่างที่เห็นในภาพ จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงเพราะ RD2551 เป็นสารที่ สามารถที่จะทำให้พืช ดูแลตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติอย่างมีคุณภาพ นอกจากผลที่เห็นว่ามีขนาดที่ พอเหมาะสมควร มีคุณภาพที่ดีแล้วเนี่ย รสชาติแตกต่างกว่า ไร่อื่นที่ไม่ได้ใช้ RD2551 อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า RD2551 มีคุณสมบัติ ทำให้เซลล์ของพืช คำว่าเซลล์คือทั้งหมด ไม่ว่าเป็นรากต้นกิ่งใบรวมกระทั่งผล มีความแตกต่าง มีคุณลักษณะเด่นของเขาที่สุดถ้าเป็นรากก็จะเป็นรากที่แข็งแรงหาอาหารได้ดีดูดซึมได้เก่งถ้าเป็นต้นก็จะมีขนาดต้นที่ดีมีท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่พอที่จะหล่อเลี้ยงอาหารในต้นได้ดีถ้าเป็นกิ่งก็จะมีท่อน้ำเลี้ยงที่ดีแล้วก็จะมีความเหนียว นะครับซึ่งจะรองรับ หรือการที่จะทำให้ออกดอกหรือจะทำให้การที่ สร้างใบที่มีคุณภาพ แล้วถ้าเป็นดอกก็จะเป็นดอกที่มีคุณภาพเพราะว่าจะผสม ติดกันระหว่างการผสมเกสรได้ดี เมื่อมาเป็นถึงผลก็อย่างภาพที่เห็นนะครับ คุณภาพออกมาแบบนี้ทั้งหมด เป็น RD2551 ที่มีส่วนเป็นหลักนะครับทำให้พืชทุกชนิดมีคุณภาพอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมชม สวนกมลทิพย์อีกในโอกาสหน้าว่าการเก็บเกี่ยวผ่านไปหลายๆรอบแล้วเนี่ย ยังคงให้คุณภาพเหมือนเดิมไหมเขายังเป็นสารกระตุ้นหรือเป็นสารบำรุงนะครับท่านผู้ชมติดตามกันต่อๆไปเรื่อยๆนะครับว่านี่เป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตใน ครั้งที่ 5 แล้ว นะครับหมายถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นเชิงเศรษฐกิจเป็นธุรกิจครั้งที่ 5 แล้ว แล้วก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ ผลิตภัณฑ์ ที่ดีอย่าง RD2551 ในการใช้กับสวนไร่ทุกๆสวนทำให้พี่น้องเกษตรมีความสุขในการทำเกษตรอย่างจริงจังนะครับโอกาสหน้าพบกันครับสวัสดีครับ